เมื่อถ้าใครมาฝึกเขาชนไก่สิบปีแล้วนะครับ อันเนี้ยทุกคนต้องได้ใช้เลยนี่คือห้องน้ำสมัยก่อนสิบปีแล้วมาดูกันเลย ลักษณะเนี่ยมันก็จะเป็นสังกะสีรอบๆรอบๆเนี่ยนะ แล้วก็ถ้าเปิดมาเนี่ยก็จะแบบพูดง่ายๆว่าเพื่อนเดินผ่านอะไรเห็นเลย เฮ้ย
มองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อย
แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนี้เขายกเลิกใช้ไปแล้วแบบนี้นะไปดูกันว่าเขาใช้แบบไหน และข้างหลังครูจากัวเนี่ยก็คือห้องน้ำที่แบบว่าเคลื่อนที่เนี่ยไว้ตามป่าเนี่ยสมัยใหม่เลย สีฟ้าดูวัสดุเนี่ย คงทนแข็งแรงแล้วก็ข้างในนะก็คือสะอาดแล้วก็เป็นแบบชักโครกแบบที่นั่ง เข้ามาดูไว้เข้ามาดู เข้ามาดูใกล้ๆได้เลย
ท่านแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ
ครูแคนไปทุกที่เลยเนี่ย เป็นงานสะอาดแห้งหอมไหมเดี๋ยวลบเลย ลุกก่อน ครูจากัวและครูแคนนะจะพามาดูห้องน้ำว่าในห้องน้ำมีอะไรกันบ้าง อันดับแรกเลยที่เห็นเปลี่ยนแปลงก็เป็นชักโครกแบบนั่งนะแบบนั่งก็จะมีถังน้ำมีก๊อกน้ำแต่อันนี้ไม่ได้ต่อนะไม่ได้ต่อยังไม่ได้ต่อแล้วก็เป็นที่ฉีดก้นที่ใส่กระดาษทิชชู่ดูแล้วนะสะอาดแห้งหอมมากนะครับ
ที่นักเรียนบอกว่า ทิชชู่เปียกเนี่ย เอามาไหม ก็ ถ้าโยนตรงเนี้ย คือเพื่อนจะใช้ต่อไม่ได้
ใช่คือ
มันจะอุดตันท่อ
มันมันเป็นใยสังเคราะห์นะ
ใช่
ใยสังเคราะห์เวลาลงไปใน ท่อเนี่ยมันจะอุดตันแล้วก็ลำบากมากนะครับก็ฝากนักเรียนด้วยนะครับใครดูคลิปนี้เตรียมพร้อมมาเขาชนไก่สนุกแน่
ไปกันต่อ
ไปไหน